คืออาการมันดีขึ้นอาการเจ็บน่ะไม่มีอีกเลย ไม่ว่าเรื่องของอาการปวด หรือเจ็บในข้อในเข่า
พอดีขึ้นแล้วก็เลยไม่ไปตามใบหมอนัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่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 
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาลงพื้นที่นะคะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณแม่ติ๋วนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยมีอาการนะคะ ข้อเสื่อมแล้วก็ปวดเข่าจนต้องใช้ตัวช่วยก็คือใช้ walker เป็นตัวช่วยเดินนะคะ
ค่ะ ชื่อพานีถนัดช่างค่ะ
ค่ะ
อดีตเป็นครู ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อ
อ๋อ อาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลย แล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดตลอดเลย
อ๋อเวลาเดินนี่คือดังตลอดเลยค่ะค่ะ
อ่าค่ะ แล้วก็เจ็บ
จ้ะ
เจ็บ เจ็บ
ปวดด้วยเนาะ
ค่ะ
เอ่อเห็นบอก
มันมันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะอ่า
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะแม่เนาะเอ่อเป็นอยู่นานไหมคะแม่เป็นอยู่นานไหม
ใช่ นานนะ
อ๋อค่ะ
สัก เอาระยะที่ว่าทนได้จริงๆก็คือสี่ห้าเดือนเออ
ค่ะ
ไม่หาหมอด้วย
เอ่อ อ๋อ
กลัวกลัว
ทำไมถึงไม่ไปหาหมอคะ
กลัว กลัวมาก
ก็
กลัวหมอผ่า
อ๋อ ก็อ๋อ
กลัวเจาะหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วน่ากลัว
อ๋อค่ะค่ะค่ะเนาะ
อืม จ้ะ
อ่าแล้วก็ยังไงคะได้รู้จักดีบูนยังไงคะ
เออพอดีลูกชายเอามาแนะนำให้แล้วก็ว่าเออเนี่ย
ค่ะค่ะ
แม่กินลองกินตัวนี้ดูเผื่อจะอาการดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่าทีนี้เอ่อดีบูนที่คุณแม่ทานนี่เป็นแบบไหน
เป็นตัวเนี้ยค่ะ เป็นผงเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นดีบูนผง
ใช่ค่ะเออ
ค่ะค่ะ อะฮะแล้วก็ทานอยู่ตอนที่เริ่มต้นทานค่ะแม่
เอ อ
เออเป็นยังไงบ้าง
ทาน อยู่สามวัน
สามวัน
จ้ะ
ค่ะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
อาการ อาการที่มันดังอ่ะ
จ้ะ
มันดังอ่ะ มันก็แบบหายไป
อ๋อเสียงดังหายเลยเหรอคะ
อ่าเสียงดังเนี่ยหายเลยสามวันประมาณสามซองแล้วอะนะ
อ๋อค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
เออเสียงดังเนี่ยหายไป
ค่ะ
กว่าจะรู้สึกว่ามันหายเจ็บแล้วสามารถจะเดินได้จริงจังเลยคือผ่านไปแล้วสองกล่อง
ค่ะ สองกล่องนี่คือสิบซอง
สิบวันสิบวันค่ะ
สิบวันยังใช้ walker อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้แล้วค่ะ มันจะมีใช้ก่อนที่จะกินตัวเนี้ย
อืม จ้ะจ้ะ
ตอนนั้นน่ะใช้พอเดินแบบเดินแล้วมันจะทรุด
ค่ะค่ะ
เดินแล้วมันเดินไม่ไหว
อืม ค่ะค่ะ
ก็ใช้ walker อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ โอ
จน้ลูกชายบอกแนะนำว่าเออแม่ลองกินตัวนี้ดู
ค่ะค่ะ
อืม จ้ะ
อืมดีใจไหมคะแม่ที่อาการ <chuckles>
ดีดีใจดีมากเลย
อาการดีขึ้นเนาะ
เออคือดีใจที่เราไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
หาหมอ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ต้องพบแพทย์ที่จะต้อง
ค่ะ
ลำบากไปซะทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะอืม
และสิ่งที่กลัวคือผ่าตัด
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมีการทาน
ก็ทานไป
บำรุงมาอีกต่อเนื่องไหมคะคุณแม่
ทานค่ะทานยังทานอยู่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังทานอยู่เรื่อยๆบางทีก็วันเว้นวัน
อือฮึ
คือเราให้มันต่อเนื่องกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋อค่ะ
ก็ มันก็มันก็ดีขึ้นทุกวันนี้ไม่เจ็บ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่เจ็บ คือเราสามารถเดินได้สะดวก
อา เดินได้สะดวกค่ะ
อ่า เมื่อก่อนนี้จะเดินไปตลงตลาดเนี่ยก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เวลานั่งเวลาอะไรนานๆอย่างงี้นี่เป็นยังไงคะคุณแม่ ตอนนี้ดีขึ้นไหม
ก็ก็ดีขึ้นนั่งได้ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
นั่งได้นั่งได้
เนาะ
นั่งได้ดีขึ้น
ก็โอ้โฮ ค่ะ ก็ถือว่านะคะ ดีบูนเนาะ
ค่ะ
เอ่อ คุณแม่ทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ <chuckles> ทีนี้ดีบูนของเรามันมีสองแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอน ตอนนี้คุณแม่ได้ทานตัว
ค่ะ อ๋อมีมีค่ะตัวที่เป็นเม็ดค่ะ
อ่า ของเราจะมีในส่วนของตัวเม็ดด้วยอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ เล่าให้ฟังนิดนึง
เออตัวนี้ก็แบบก็ทานตอนเช้าเหมือนกัน
อ๋อ ถือว่านะคะ ในส่วนของดีบูนเม็ดก็คือช่วยเสริมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อีกนะคะ โอเค ในหนึ่งกล่องนะคะ จะมี
ห้าซอง
ห้าซองนะคะ
จ้ะ
ห้าซองแบบนี้เลยเนาะ ในนี้จะมีสารสกัด เจ็ดชนิดเข้มข้นเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
โอเค อ่า อ่า เดี๋ยวหนู หนูยกขึ้นให้คุณแม่คนเลย เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาชงน้ำก็ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะ
จ้ะ
หนึ่งซองนะคะ ชงทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ให้คุณแม่ทานเลยค่ะ ทานแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวรสชาติเป็นยังไงนะคะ ทานง่ายไหมคะคุณแม่
ทานง่ายมาก
โอเค รสชาติเป็นไงคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
รสชาติเอ่อนุ่มๆอ่อนๆค่ะ
อืม ค่ะ
ดิฉันก็อยากจะแนะนำว่าเอ่อเมื่อเราเกิดอาการเจ็บปวดที่หัวเข่าหรือมีเสียงดังกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ทานดีบูนเนี่ยนะอยากให้ทุกท่านมั่นใจเลยว่าเราจะอาการดีขึ้นนะคะไม่ว่าเรื่องของอาการปวดหรือเจ็บในข้อในเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดีขึ้น
อืม
คืออาการมันดีขึ้นอาการเจ็บน่ะไม่มีอีกเลย ขอให้มั่นใจในดีบูนนะคะ
ก็เริ่มแรกเลย สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมีอาการรู้สึกแบบว่าหัวเข่าเราเนี่ยเดิน เดินไม่สะดวก
ค่ะ
แล้วก็ปวดด้วยนะคะ
อะฮะ ค่ะ
เวลาจะ เอ่อ นอนหรืออะไรเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเรา เรา เราไม่ได้เลยมันจะปวด
อ๋อเวลานอนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเวลานอนนอนตะแคง
นอนตะแคง ใช่
หัวเข่าชนกันแล้ว
ค่ะก็รู้สึกปวดเลยตอนที่เป็น
ปวด อ๋อ
ตอนที่เป็นนี่นั่ง นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปวด
อ๋อ คือนั่งพับไม่ได้เลย
นั่งพับไม่ได้ นั่งพับเพียบอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ๆอ๋อ
ก็ ก็ต้องใช้เก้าอี้ช่วย เก้าอี้ตัวเล็ก ๆอะนะคะช่วยช่วย
ค่ะ ๆ ก็คือนั่ง
ค่ะ
นั่งบนเก้าอี้เอาเนาะโอเค
ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ก
รู้จัก็ยังไง?
รู้จัก เอ่อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือมีคนมาแนะนำ
อ๋อค่ะๆค่ะ
นะคะ มีคนแนะนำว่า เออ ลองทานตัวนี้ดู
เป็นดีบูนผงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นผง เป็นผงเลย
อ๋อค่ะ
สั่ง สั่งตอนแรกก็จะเป็น เอ่อ แบบผงเนี่ย สอง กล่อง
แบบผง สอง กล่อง
แล้วก็แบบเม็ด
อ๋อ แบบเม็ดแบบนี้อีก สองกล่องค่ะ
ใช่ค่ะใช่ เริ่มทาน เอ่อ ประมาณ กล่อง กล่องแรกก็มีความรู้สึกว่าเรา เรา เรา เฮ้ย ขาเราจะปวดน้อยลงนะคะจะปวดน้อยลง
อืมค่ะ
แล้ว แล้วช่วงที่เรานอนเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าปวด นอน ค ตะแคงแล้วมันจะปวด
ค่ะ
ก็โอเค
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบมันเบาไป
มันเบารู้สึกว่านอนหลับดีขึ้นอ่าไม่ทรมาน
ใช่ค่ะ ใช่ๆ มันเบา
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือชงดื่มทุกวัน วันละ หนึ่ง ซอง
วันละ หนึ่ง ซองค่ะ
อ๋อค่ะ
ชงดื่มทุกวัน
ค่ะ ๆ แสดงว่า เอ่อ พ ตอนตั้งแต่เป็นมา สอง ปีเนี่ย พอมีโอกาสได้รู้จักดีบูนเนาะ แล้วก็ทานดีบูนไปกล่องแรก
ค่ะ
ห้า ซอง
ใช่ค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
นอนหลับได้สบายขึ้น ไม่ปวด
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ เยี่ยมเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทานต่อเนื่องไปกล่องที่
ค่ะ
สอง ด้วย
กล่องที่ สอง
ค่ะ
แล้วก็มาทานแบบเม็ดอีก สอง กล่อง แล้วตอนนี้หัน
อ๋อ
เอ่อ แบบ แบบผง สอง กล่อง แบบเม็ด
ค่ะ
สอง กล่องหมดไปแล้ว อันนี้ก็สั่งต่อเป็นแบบ
ชุดอ๋อ
แบบผงอีกสอง กล่อง
อ๋อ เห็นบอกว่าก่อน เอ่อ ตอนช่วงที่ อ่า ทานเนี่ยนะคะก็คือเรา
ค่ะ
คุณหมอนัดแล้ว
คุณหมอนัดผ่าเดือน เดือนสิงหานี้แล้วค่ะ
อ๋อ แสดง
ก็ก็ไม่ไป ไม่ไป
ไม่ ไป
เพราะว่าโอเคเรารู้สึกว่าเรา
นะคะ
เรา เราดีขึ้น
ค่ะๆพอดีขึ้นแล้วก็เลยไม่ไปตามใบหมอนัดแล้วใช่ไหมคะ
นะคะก็เลยไม่ไป ใช่ๆใช่ๆ
อันนี้แสดงว่านะคะ คุณป้าประทับใจในดีบูนแน่นอนล่ะนะ
ใช่ค่ะ
อารู้
เพราะเพื่อนทานเพื่อนก็บอกดีขึ้น เพราะเพื่อนเพื่อน
อ๋อมี
เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่ง แล้วถึงมาเจอ
อ๋อ อ๋อ ก็คือได้ ได้รับการแนะนำจากคนที่เขาเคยทานแล้ว
ใช
แล้วก็ดีขึ้น
่
แล้วก็มาแนะนำเราทานต่อ
ใช่ ที่ทานมาเนี่ย ก็ตกแล้วประมาณก็น่าจะเกือบ สอง เดือนแล้ว จะดีประมาณ แปด แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะคะ ก็ถือว่าจากเดิมที่ว่าเรานั่งพับเพียบก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ตอนนี้ถือว่าโอเคนะคะประทับใจ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
นะคะประทับใจ
อา
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้าน แต่ก่อนเคยขายกับข้าว เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้าน
แต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่า ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
แล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราว มันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ ใช้ walker ใช่อืม
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดิน จนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดู เอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้ใช่ไหมบอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ <laughs> ครับดีบุญ
ว่าสั่งเขามากินเออเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าอ่ะคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่อ่าซองที่สอง
แล้วป้าก็ อืม
อาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปได้เลยไปไปลงเดินสบายเลยเออเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
อ่า ฮ่าฮ่า ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่ที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ฮ่าฮ่า ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ครับ ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ อ่าคุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้นเออก็ใช่อะสิ
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยนะ
ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูลเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
อืมเป็นเอง ใช่ แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับ โอ้โหนะฮะคุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เคยซื้อพวกอะไรนะเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เคยอะไรที่เขาเขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูลไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับอืมอ่านี่ครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะฮะ
อืมการันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูลดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูลเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
อืมตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูลเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณคุณป้าลุกลุกลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้ก็เห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะฮะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา